เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
ลดได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะทุน ใช่ใครไม่อยากก็ต้องจอดก่อน
ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
ค่อยกินวันหลังแล้วกันค่ะ
อ่ะ
มาใส่ตู้เย็นไม่กิน
โอ้โห กินวันหลังก็ได้ค่ะคุณยาย
ค่อยกินวันหลังก็ได้ค่ะ
โอ้ ดูสิ ดูสิ
ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยไปช้อปปิ้ง
ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ ถ่ายไลฟ์สดแล้วแบบคนเต็มเลย
ขอคนนี้ก็ถ่าย คนนี้ก็ถ่าย
ดูแต่เป็นคนสนใจกันเต็มเลย
ปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
ขายให้หมดเลยนะคะ
ค่ะปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าโอ้โหหมดคนละ
ในบอก
มันตอนเต็มเลยเนี่ย
เออ
พูดจริงอ่ะ
มาแล้วค่ะติดตามน้องข้าวหอมขายของค่ะ
ช่วยแม่ค้าน้อยซื้อหน่อยค่ะ เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
ลดได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะทุน
หน้าเจอใหม่นะคะ
ร้านปลาเลยค่ะ
ขายเลยค่ะ ใช่
ก้อนจะเห็นวันนี้ก็เห็นอีกแล้ว
<laughs> ใครมาต้องแวะอ่ะ ใช่ ใครไม่อยากก็ต้องจอดก่อน
ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
ค่อยกินวันหลังแล้วกันค่ะ
อ่ะ
มาใส่ตู้เย็นไม่กิน
โอ้โห กินวันหลังก็ได้ค่ะคุณยาย
ค่อยกินวันหลังก็ได้ค่ะ
โอ้ ดูสิ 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 ใครมาก็ต้องแวะ
เดี๋ยวไงหลังนะ รู้สึกว่ามันหมิ่นเหม่เหลือเกิน เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนนะรีบ เดี๋ยวฝนตกใส่หัวเมื่อกี้ลมมาอยู่ตรงไหน อยู่ในรถเหรอ กลัวไหมลมแรงๆเมื่อกี้ที่ฝุ่นโป่งเลย นั่งแล้วก็ไล่ลม
เอาไปห้างแล้วจะมาซื้อปลาหนูได้ไงนะ
ไม่ก็ไล่ลมชิวๆหนูจะขายของลมอย่ามานะหนูจะขายของแบบนี้ไม่ใช่ไล่คน ไล่ลมที่มันพัดแรงๆอ่ะเข้าใจไหม
ไม่ใช่ แล้วไปละแล้วไปช้อปปิ้งแล้วหนูจะมีคนซื้อปลาหนูเหรอ
โอ้ ถ้าไล่อ่ะ <laughs> เขาละ
ไปช้อปปิ้งเดี๋ยวมา
ก็จะไปรถช้อปปิ้งแล้วจะมาซื้อปลาหนูเหรอ
อย่างว่าเยอะ
อะไรลูก
อ่ะเรียกลูกค้าต่อ
ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยไปช้อปปิ้ง
<laughs> ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ <laughs> ใครไม่ซื้อก็ต้องรู้สึกแบบอายอายแล้วแหละงานเนี้ย <laughs> ร้านผ้าเก็บของกลับแล้ว ใช่ ฝนมืดตึ๊บมาเลย มาไล่ลูกค้าหมดแล้ว
น้ำยังไม่ค่อยหมดค่ะ
คะ
ยังมีอยู่ค่ะ น้ำยังไม่หมด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะยังมี
หนูรีบขายให้หมดเลยนะคะ
ค่ะปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าโอ้โหหมดคนละ
โอ้โห
เต็มเลย
ในบอก
ประมาณตอนเต็มเลยเนี่ย
เออ
แม่เขาไม่น่า
โอ้โห
ป้าลงหน่อยค่ะ
แม่ค้าตัวน้อย น่ารักจังเลยลูกจ๋า
จ้า
บอกมาช่วยหนูซื้อหน่อยแล้ว
ช่วยหนูซื้อหน่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
เออ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ น้องข้าวหอมบอกเดี๋ยวกลับก่อนนะคะ
บ้านถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลากระต้องค่ะเส้นหน่อยค่ะ ปลาจ้าปลา
นี่ไง ถ่ายไลฟ์สดแล้วแบบคนเต็มเลย
คนขอคนนี้ก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่าย
<laughs> ดูแต่เป็นคนสนใจกันเต็มเลย
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
อืม
อร่อยอร่อยเลยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องข้าวหอมนี่ได้ดังแน่เลยเนี่ยทำไงเนี่ย ถ้าดังเนี่ย ลืมป้าไหมเนี่ย
เอาป้าซื้อเป็นไฟแล้วไม่ซื้อปลาหนูเลยเหรอ
ซื้อแล้วไง จำไม่ได้เหรอ
ปลาร้าปลาต้มจ้า
แม่ค้าตัวจริง
น้ำมันวิ่งไม่ไหวค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พูดยังไม่หยุดเลยอ่ะ
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ซื้อหน่อยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
เออ หมดแล้วหมดเลยนะ
นะคะ
เออ
ถ้าไม่รีบมาซื้อเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
<laughs>
เจ๊ฝน มาเก็บแก้วเหรอคะ
ทำไม
เดี๋ยวมารอบนี้เก็บไม่ทันค่ะ
ใช่ ถ้าไม่รีบมาซื้อกลับก่อนนะคะ
ห้ามเก็บกระติบนี้นะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นกระติบหนูค่ะ
เออ ไม่ตกลูกลมแรงเฉยๆ
ได้ค่ะ
ไม่ตกเบสไม่ตก
กินด้วยได้ไหมคะ
ขายอยู่บ้านนาเจ๊ฝน
ปลาร้าปลาส้มจ้า
พอดีมันมืดตึ๊บมาเลยอ่ะ
อันนี้สีอะไร
สีขาว
จะต้องมีคนแวะมาตลอด
เก่งมาก
ไม่แรงไม่แรง
<laughs>
ไม่แรงไม่แรง
ไม่แรง เออ
เอาไง สีอะไร
สีเงิน
ภาษาอังกฤษว่า
silver
โอ้โห ขนาดป้ายังไม่รู้เลย <laughs> โอ้โห
เก่งมากเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาถามนะ
สีเงิน silver
ครูภาษาอังกฤษให้ข้าว
สุดยอด หนูเรียนที่ไหนคะลูก
ยังไม่เข้าเลย
ยังไม่เข้าเลยค่ะไปสมัครไว้ก่อนค่ะ
เหรอ เอาแล้วเขารู้
เขารู้ในโทรศัพท์
อุ้ย เก่งอ่ะ เหรอ
รู้เยอะ
สีเงินแปลว่า silver
Silver แล้วสีเหลืองล่ะคะ
โอ้โห
Yellow โอเคเสื้อสีแดงของแม่นู่นนะคะสีแดงนู่นน่ะ สีแดงภาษา
red สีแดง
เนี่ยเห็นไหม เก่งมากเลย แม่ค้าขายปลาค่ะ
Blue สีฟ้าโอเค
โอ้โห
พิงสีชมพู
Pink สีชมพู
ไม่จะเอาแต่
เก่ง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 
ครับผม
Purple สี